สวัสดีครับ วันนี้ชวนมาทำแอนิเมชันสวยๆ ในลักษณะคล้ายๆเปิดตัวบนเวที โดยใช้ปลั๊กอิน Trapcode Particular กับ Optical Flare เป็นปลั๊กอินเสียตังค์นะฮะ เนื้อหาค่อนข้างจะยาว อาจจะไปเร็วหรือไม่ก็แบ่งเป็น สอง คลิป โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นขอเปิดโปรเจกต์ใหม่เลยดีกว่า ไปที่ New Composition Full เอช ดี ที วี เหมือนเดิมฮะ หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ระยะเวลา สิบ วินาที คลิกขวาเปิด New Solid Layer มาทำเป็น Background และไปที่หน้าต่าง Effect เรียกหา Ramp Gradient Ramp ดับเบิลคลิกใส่เข้าไป เปลี่ยนสีขาวเป็นสีน้ำเงิน เข้มๆ โอเค สลับ ให้ข้างบนสว่างข้างล่างมืด แล้วก็ Copy Control D Background ตัวนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Floor จะทำเป็นพื้น ทำเป็นคลิก ติ๊กเป็น สาม ดี แล้วก็มาเปลี่ยน Linear Ramp เป็น Radial Ramp ดึง Center มันมาไว้ตรงกลาง ขยายรัศมีมันออกมาหน่อย จะได้สว่างเป็นวงกว้างขึ้น แล้วเราก็ไปที่ Rotation Tool หรือกด W หมุนคลิกเข้าไป เก้าสิบ องศากดชิปครับ แล้วก็ดึงเขาลงมาข้างล่างเพื่อทำเป็นพื้น สักประมาณนี้ ขยายสเกลออกมาหน่อยก็ได้ โอเค เรียบร้อย จากนั้นเรามาเปลี่ยน Material ของ Floor นี้ให้ ปิด Accept Light เป็น off นะครับ โอเค มันจะได้ไม่มืด มันจะได้สว่างขึ้น แล้วเราก็มาเปิดไปที่ Type ทู พิมพ์ตัวหนังสือขึ้นมาขยายสเกลขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกขวาทำ Pre-compose ตั้งชื่อเป็น Title Text แล้วก็คลิกเป็น สาม ดี ดับเบิลคลิกเข้าไปใน Composition Text เข้าไปที่หน้าต่าง Effect ใส่ Gradient Ramp ให้เข้าไปด้วย สลับข้างบนสว่างข้างล่างมืด เพราะเราจะฉายแสงมาจากข้างบนแล้วเราก็ทำให้เขาดูเป็นมีมิติคล้ายสามมิติหน่อย โดยเรียก Bevel Alpha มาทำขอบตัวหนังสือใส่ขอบไปสักสี่โอเค ลองกลับไปดูที่คอมเมนต์ก็จะได้อย่างนี้รู้สึกจะกว้างไปหน่อย ปรับได้ให้ยาวๆแคบๆดึงลงมาข้างล่างนิดนึงอีกนิดนึงเอาละได้แล้ว จากนั้นเราก็ไปคลิกขวาเปิดกล้องขึ้นมา ยี่สิบสี่มิลลิเมตรโอเค เตรียมไว้ก่อน คลิกขวาเปิด New Solid Layer ตั้งชื่อเป็น Particle แต่ Particle นี้เราจะใช้ Light เป็นต้นแบบ เดี๋ยวปิดตามไปก่อน แล้วเราคลิกขวาเปิด Point Light ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ Intensity เปลี่ยนชื่อเป็น Emitter นะฮะ ต้องจำเป็นต้องเปลี่ยน ไม่งั้นแล้วเวลาเราไปทำเป็นต้นแบบใน Particle แล้วมันจะไม่รับรู้ คลิกโอเค Point Light เนี่ยมันเป็น สาม มิติอยู่แล้วนะครับ กด P ดูตำแหน่ง ตอนนี้เราทุกอย่างเป็น สาม มิติหมด จะดึงเขากลับไปอยู่ตรงกลาง ก่อนจะกลับผมขอคลิกขวาเปิด Null Object เพื่อที่จะให้เขามาอยู่ตรงนี้ที่เดียวกันใน สาม มิติ เราก็ต้องติ๊ก Null Object ให้เป็น สาม มิติด้วย แล้วมาเปลี่ยนตรงนี้ Composition เรามัน หนึ่งเก้าสองศูนย์ หารครึ่งก็ เก้าหกศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หารครึ่งก็ ห้าสี่ศูนย์ ให้อยู่ตรงกลางก็ดึงตรงนี้ไปที่ ศูนย์ โอเค จากนั้นเราก็จะมาเซตค่าตำแหน่งต้นต้นแบบนะครับ เราจะต้องดึงลงมาแถวแถว floor ก่อน แถวแถว floor แต่ทีนี้ตอนนี้ตำแหน่ง position เขาเนี่ยรวมแกน x แกน y แกน z สัมพันธ์กันหมด เราไม่อยากให้มันสัมพันธ์กัน เราก็คลิกขวาไป separate dimension นะครับ ถ้าลองดู สอง view view นี้เป็นด้าน top นะครับ ด้าน top เราจะดึงตรงนี้เป็นตัวหนังสือเรา เราก็ควร offset point light ออกมาให้ห่างจากตัวหนังสือ สักประมาณ สี่ร้อย ลบ สี่ร้อย โอเค แล้วเราจะให้เขาเลื่อนจากข้างล่างไปข้างบน แต่ว่าหมุนตีเกลียวสองรอบขึ้นไปอยู่ข้างบน ข้างบนดังนั้นเราก็มาเซตค่าคลิก stopwatch ของ Y position ไปที่สักแถวแถวห้าวินาทีก็ดึงเขาไปด้านบน ไปอยู่สักแถวแถวนั้นประมาณนั้นเดี๋ยวค่อยมาปรับที่หลังได้ ส่วนแกน Z ตอนนี้ลบสี่ร้อย คลิก Stopwatch มาที่ศูนย์ก็คลิก Stop เพิ่ม Keyframe แถวแถวกลางเนี่ยเราอยากให้มันกว้างขึ้นอีก ก็ไปสักลบห้าร้อย โอเค อันนี้เป็น Top View ถ้าเราจะให้เห็น ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นด้านข้าง เป็น Side View ลองสังเกตดูเวลา เวลา Point Light เลื่อนนะฮะนี่ จะสังเกตเห็นว่า ช่วงนี้เขาจะเลื่อนกว้างขึ้นแล้วก็กลับมาแคบเท่าเดิม ตรงนี้นะฮะ สังเกตดูฟืบประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเราจะให้เขาหมุน เรามา ผ่าน Null Object จะง่ายกว่า เราก็ไปทำการ parent point light หรือว่า emitter เนี่ยไปโยงกับ null object แล้วคลิกที่ null object คลิกกด R นะครับ จุดเริ่มต้นเราจะหมุนที่แกน Y คลิก stopwatch และพอสุดท้ายพอเขาไปอยู่ข้างบนเนี่ย ให้เขาหมุนไปแล้วสองรอบ ประมาณนี้ สังเกตดูก็ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็คือเขาจะ หมุน ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ปุ๊บไปคาอยู่ด้านบน โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็ไปเซต particle ได้ แล้วก็ไปที่ Effect ไปที่ Trapcode ไปที่ Particular โอเค แล้วเราก็มาเซตค่า Particular จาก Point ก็ให้เป็น Light เราก็จะได้แบบนี้ นะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ ทีนี้แถวแถววินาทีที่ห้าเนี่ย เราก็ คลิก Stopwatch ตรงอัตราการเกิด Particle per sec ต่อวินาที เซตเป็น เจ็ดร้อย Particle ต่อวินาที แล้วกด Page Down เลื่อนไปข้างหน้า หนึ่ง เฟรม ให้เซตเป็นศูนย์ พอไปถึงข้างบนแล้วก็เลิกผลิต เม็ด Particle โอเค ทีนี้ ถ้าสังเกตดูเวลาเขาอ้อมไปด้านหลังแล้วเนี่ยมัน มันยังอยู่ดูเหมือนด้านหน้าอยู่ เราก็มาเซตเจ้า visibility คือการมองเห็นเนี่ยนะครับ ตรง obscuration layer เปลี่ยนเป็น title text พอเราเปลี่ยนเป็น title text แล้ว ผลที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ พอเขาอ้อมไปด้านหลังเนี่ย จะเห็นเป็นตัวหนังสือบังเขาอยู่ชัดเจนเลยทีนี้จะดูสมจริงขึ้น แล้วเราก็มาเซตตรงเซตตั้งค่า floor หน่อย ตรง bounce bounce มาที่ physics ไหนๆก็มา physics แล้ว set gravity เสียเลยสัก ห้าสิบ แล้วก็มาที่ physics model เป็น bounce แล้วเปิด bounce โดยให้เขารับรู้ว่าเรามีพื้นอยู่นะ floor เซตค่า bounce bounce ก็คือมีการกระเด้งนะครับ เราไม่ต้องการให้มีการเมื่อเม็ด particle ร่วงลงมาถึงพื้นแล้วเราไม่ไม่ให้มีการกระเด้งก็เป็นศูนย์ random ก็ศูนย์ให้มันมีการสไลด์สักนิดหน่อยสักยี่สิบจะสังเกตว่าไอ้ตรง particle layer เนี่ยถ้าเราเซตเป็น สาม ดี เนี่ยเราจะไม่เห็นเขาทั้งขบวนการ เราเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น สาม ดี ก็ได้ เราเอาออกซะ และมันก็จะเห็นเห็นทุกด้านนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ โอเค มาเซตกันต่อปึ๊บมาเซตตัว particle main particle หลัก เจ็ดร้อย แล้ว velocity ให้เหลือสัก ยี่สิบ เพราะมันฟุ้งกระจายเกินไป พอผลิตออกมาแล้ว ไม่ต้องให้มีความเร็วมากนักสัก ยี่สิบ random ก็ ยี่สิบ distribute เป็น ศูนย์ velocity from motion เวลามันมันเคลื่อนที่ไปก็ให้มีผลจากการเคลื่อนที่คล้ายๆเป็นแรงเฉื่อยสักสิบพวกนี้เป็นศูนย์เป็นศูนย์หมดนะครับ ก็จะได้อย่างนี้ เห็นเป็นเกลียวละ แล้วก็มาที่ particle ก็คือ particle หลัก ให้เขามีชีวิตสักสี่วินาที มีอายุ มันจะได้ จะได้ยาวขึ้นหน่อย โอเค ฟุบ เพิ่มประมาณนี้ สี่วินาที random life random ก็สุ่มๆสัก ยี่สิบห้า ตัวนี้ห้าสิบดีแล้ว size size เอาเม็ดเล็กๆพอสักสอง แล้วก็ให้มีการ random สักสามสิบ เล็กบ้างใหญ่บ้าง ทีนี้ก็มาที่ set color set color จะให้มีสีก็ ให้มีให้ตลอดมีชีวิตเลย over life มาแล้วสี นี่เริ่มสวยแล้วครับ ปึ๊บ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวขอปิดตา null object หน่อยเกะกะโอเค ทีนี้จะให้มันแวบวับเข้าไปอีกเราก็ต้องไปที่ ความจริง ถ้าใครไม่อยากได้สี ตามค่า default นี่เราก็ไป ไป set color overlife ได้นะครับ แต่ผมไม่อยากเซตผมขอใช้สี default เลย แต่สิ่งที่เราจะไปเซตเราไปเซต opacity overlife ก็คือให้มันมอบป๊อปแป๊บแป๊บ หมายถึงว่า opacity ก็คือ มืดบ้างสว่างบ้างนะครับ ผมขอใช้เป็นค่า randomize เป็นอย่างนี้ดีกว่า มอบมอบแมปแมป ขอใช้มาตรฐานเข้าไปเลย ซึ่งมันจะถี่หน่อย ถ้าจะเอาแบบนี้ ก็ได้ ก็แล้วแต่ใครชอบ นะครับหรือจะไปลากเองโดยใช้ดึงมาจาก preset นี้ก็ได้ แล้วไปลากกันเอาเอง ทีนี้พอตรงนี้เสร็จ ก็ ปิด มัน ทีนี้พอเราได้ตรงนี้แล้ว เราก็ก็ก็เอาชุดนี้เป็นต้นแบบอีกสักครั้งหนึ่ง และผลิตลงมาให้มันร่วงลงมา ผลิตลงมาอีก อีกอีกรอบหนึ่ง ถ้าเราทำอยากทำแบบนั้นเราก็ต้องไปที่ auxiliary system และมาเซตใหม่อีกรอบเป็น continuously นี่ มันก็จะผลิตเม็ดออกมาอีก แต่ทีนี้เราจะเอาสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะผลิตสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็พอปึ๊บอายุของเขาไม่ใช่ไม่ใช่อายุอัตราอัตราสิบตอนแรกตอนเริ่มของตัวเมนเนี่ยอัตรามันเจ็ดร้อยแต่ตอนนี้เป็นสิบก็ถือว่าโอเค ส่วนการมีชีวิตอยู่ให้อายุเขาสัก หนึ่งจุดห้า แล้วกัน อายุของตัวเมนมัน สี่ วินาที อายุของตัวตัวย่อยที่ผลิตเสริมออกมาตามแนวลำตัวเขาเนี่ยก็ หนึ่งจุดห้า ขนาดก็ให้เล็กลงจากตัวเมนเหลือ หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน Velocity สัก สามสิบ ก็คือให้มันฟุ้งผลิตออกมาแล้วก็ให้เขาวิ่งออกมาได้หน่อย แต่ทีนี้เขาวิ่งฟุ้งอยู่ ก็ไปเซตที่ gravity วิ่งออกมาแล้วให้ร่วงเลยสักประมาณนี้ สองร้อยสี่สิบ ร่วงลงพื้นเลย สวยเลยทีนี้ จบเลย ไม่มีตัวไหนให้เสร็จแล้ว ประมาณนี้ ทีนี้ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวลองให้เขาวิ่งเองดูสักรอบหนึ่งอืมสวยละ ขาดอย่างเดียวคือความสว่างปึ๊บตุ๊บเรียบร้อย ประมาณนี้ ทีนี้พอเราเซต particle เสร็จ ก็ไปเพิ่มความสว่างให้เขาก็เพิ่ม glow G L O W เรียก glow เข้าไป ดับเบิลคลิก แล้วก็เราก็จะได้ความสว่างมาระดับหนึ่ง ก็ซ้ำเข้าไปอีกกด Ctrl D ตรง glow เนี่ยปุ๊บนี่สว่างขึ้นมาอีกหน่อย แล้วก็ขยายรัศมีเขาเป็น ยี่สิบ ฟุบก็เรียบร้อย ประมาณนี้เลย สวยเลยทีนี้ แล้วเราก็มาคลิกขวาเปิด New Solid Layer ตั้งชื่อเป็น Optical Flare คลิกโอเค เอาไว้บนสุด ไปที่ Effect Video Copilot แล้วก็ Optical Flare เป็นปลั๊กอินเสียตังค์นะครับ แล้วมาเซตตรง Source Type เป็น Track Light ก็คือตอนนี้มันไปอยู่ตำแหน่ง Emitter แล้วไป track กับ Point Light ของเราแล้วนะครับนี่เราก็จะเลื่อนลงมา แต่ทีนี้เขาโชว์ของเขาตัวเดียวเลย ก็ต้องมาเซตโหมดโหมดนะครับ เป็น Add เพิ่มเข้าไป ประมาณนี้ ผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นปึ๊บนี่จ้าเหลือเกินไม่ดู ไปลดสเกลลงเหลือ สามสิบครับโอเค แล้วพอไปถึงวินาทีที่ห้า พอเขาไปถึงจุดสูงสุดแล้ว ก็คลิก Stopwatch ของ Brightness แล้วพอมาสักวินาทีที่แปดค่อยให้เพิ่มเป็น สองร้อย ไปเลย ให้สว่างขึ้น ก็จะได้ประมาณนี้ปึ๊บโอเค ไปที่ Layer Optical Flare กด U เพื่อดู Keyframe มาเซตตรงช่วงเริ่มต้นนะครับ ช่วงเริ่มต้น ตรงนี้คลิก Stopwatch เพิ่ม Keyframe ขึ้นมา ร้อย แล้วไปที่ Home ก็ให้เป็น ศูนย์ แล้วก็ค่อยๆสว่างขึ้นปึ๊บปึ๊บเลื่อนมาอีกสักหน่อยก็ได้ สักสิบเฟรม กด Shift Page Down แล้วดึง Keyframe มาปึ๊บค่อยๆสว่าง แล้วก็ไปสว่างมากช่วงปลาย เรียบร้อย ทีนี้ก็ไปที่กล้อง ไปที่กล้อง Camera กด P กด Home กด Home กด P เสร็จ คลิก Stopwatch แถวแถวให้เขามาจบแถวนี้ ขอปรับแถว ปรับซูม ปรับซูมถอยออกมานิดนึง ให้เห็นเต็มๆช่วง จบมันจะเป็นยังไง ให้เห็นเต็มวง ถ้าเป็นถ้าซูมออกมาแบบนี้อยาก อยากให้เห็นเต็มวง ก็ต้องไปเพิ่มระยะทาง โอเค เต็มวงเสร็จไปที่ emitter กด U และมาเซตค่า Y position ขึ้นไปอีก สัก ลบห้าร้อยห้าสิบ โอเค ลองดู ปึ๊บ ปึ๊บ เราก็มาเซตค่า สัก เจ็ดวินาที คลิก Stopwatch ให้เขามาจบอยู่แถวนี้ ปึ๊บ ส่วน Home ส่วนช่วงเริ่มแรกให้เขาไป ใช้ Unify Camera Tool ให้เขา เริ่มมาจากด้านข้าง ดีกว่า เปิด แล้วใช้ Track C ซูมเข้าไปหน่อย ประมาณนี้ ผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ว้าว ร่วงลงมาสวยงาม ประมาณนี้ ก็เอาไว้ทำโชว์เปิดตัวมีเวทีมีอะไรเรียบร้อย Trapcode Particular Show นะครับ สมบูรณ์แบบ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ Optical Flare ในการนำทางใช้ Point Light เป็นตัว Emitter Type คิดว่าพอจะได้ไอเดีย เอาละครับ ใช้เวลาเยอะแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ